สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณเขาเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ ROVCC ครับผม รอบที่แล้วมีขอนข้าวด้วยแต่วันนี้ขอนข้าวไม่พร้อมนะครับผมเราเลยกันมาแค่4คน4คนก็จะมีพ่อ อาเกียรติและนับดาว <laughs> วันนี้นะครับผมเราก็จะมากัน4คนไปตะลุย55ปกตินะครับผมไม่ใช่แรงเพราะว่านับดาวยังไม่แรงสูงพอเท่าไหร่ เอาเป็น55แบบม่วนๆจอยๆนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยครับผมไป
carry สุดซอยไง
let's go เริ่มเกมกันเลย
เล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรดี
ก็ เล่นอะไรก็ได้เพราะว่าคนที่มาจอยกับเราเนี่ย
ให้เขาเลือกก่อนเหรอ
ให้เขาเลือกก่อนใช่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเลือกอะไร
เอาละ
จริงๆแล้วอยากเล่น carry อ่ะขอเล่น carry ได้ไหม
เอาเลยเลย ป่าก็ได้ไอ้แกเล่นอะไร
เอาไฮยาเตะดีกว่า เฮ้ยเขาเล่นป่า
เขาเล่นป่าโอเค
เออเขาเล่นป่าดีแล้วดีแล้วดีแล้วให้เขาป่า เดี๋ยวเขาจะเล่นไฮยาเตะ
นี่ใคร นับดาว งั้น
ไฮยาเตะเตะ
แกเป็นไรแกเป็นไร
เดี๋ยวเล่นเมทอะไร
ไฮยาเตะไฮยาเตะดีไหมเนาะเออเลือกมาแล้วไม่เปลี่ยนแล้วดีกว่า
งั้นผมก็
ไม่เปลี่ยนแล้วเอาไฮยาเตะนี่แหละ อ้าว เมื่อกี้นาครอสเขาบอกว่ามาลอง skin ฟรีนะซึ่งหมายความว่า อ๋อโอเคโอเคโอเค
เขาเล่นได้
โอเคเขาเล่นได้เขาโล่ม่วงไว้ใจได้อยู่ดีหน่อยที่ไม่ใช่โล่ฝึกหัด
โลโมจริงเหรออ๋อแล้ว skin ฟรีของเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะเขามาลอง skin ฟรี
ช่วงนี้ ให้เล่นฟรี
ใช่ช่วงนี้ให้เล่นฟรี
Easy
สากันมันยันกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราเจอ Butterfly ไว้เนี่ย
หนูไปกับใคร
ไปกับพี่ของเขา
ไหนพี่เขา
อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่เป็นนินจา
ข้างล่างข้างล่าง เรา
นินจา go
สงสัยเจอ Butterfly แน่ๆเลยเนี่ย
นะอันนี้ป้า
นิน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 จา
นะดูแผนที่เล็ก
ฝั่งเขา carry 2อ่ะ น่าจะมาเน้นแรงเลยอ่ะ เฮ้ยโนบาระสวัสดี
โอ้ยเจอ Butterfly จริงๆด้วย
โนบาระ skin ฟรีป่ะเนี่ยหรือว่าซื้อมาถ้าซื้อมานี่หลายตังค์อยู่แล้วเนี่ย
อุ้ย
ๆช่วงนี้ฟรีหมด
ไหลจัด
นับดาวนับดาวมาช่วยหน่อย
อย่า
อะไรเหรอ
เมื่อกี้
ปิงปิงเมื่อกี้ปิงเหรอ
ไม่
เมื่อกี้สิริ
No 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 ห้ามพูดห้ามพูด
อ๋อ ห้ามพูดคำว่าสิริ
อ๋อห้ามพูดสิริ อ๋อ นับดาว
iPad ก็เลยค้างไง
โอ้ยมันแย่งไปแล้ว
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
เราเจอ Butterfly แอบหวานนิดหน่อย โดนก่อนแล้วเว้ย โดนก่อนแล้วเว้ยโดนก่อนละ
พอ
โดนบัตเตอร์ไฟ
ทำไมมาดักพุ่มนี้พุ่มเดียวกันหมดเลยอ่ะ
เธอเลือกนางเงือกมาเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยชิดอุ้ยเจ็บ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  เจ็บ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 ถอยก่อน
นับดาวสามารถกระโดดน้ำเช็คพุ่ม
ใช่
ให้เข้าสตัน
เฮ้ย
มีอะไรนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใช่น้ำคลื่นน้ำมันจะเช็คพุ่มได้
ของอันนั้นนะลูก
ถ้าน้ำมันไปโดนตรงที่พุ่มอ่ะ มันฟิกไปแล้ว
บอกแล้วว่าต้องไปไหน
มันไม่ใช่ตัวเดิมที่นับดาวเคยเล่นนะ
ใช่ มันไม่ได้เหมือนตัวเดิมที่น้ำดาวเล่นนะ
งานเข้าแล้ว
อ้าวผิดตัวเหรอเลือกมาผิดตัว
เอามาผิดตัว
ก็นางเงือกไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้ววันนั้นหนูอ๋อ
โอ้
วันนั้นหนู
ไม่มี damage
อ๋อวันนั้นหนูเอาไอ้ขี่หัวมา
ใช่แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เล่นได้อยู่ลูก คอยกระโดดจุ้งกระโดดจุ้ง
กระโดดให้พี่หน่อยขอบอกให้พี่หน่อย
ไหนอะ
ไม่ใช่น้ำดาวต้องอยู่บนบกแล้วน้ำดาวก็กระโดด skill 2ใส่พี่อยู่บนบก
อย่างเงี้ยแหละ
นั่นแหละเออแต่ถ้าอยู่ในน้ำน้ำดาวต้องกระโดดเข้าหาตัวพี่นะ
ลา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 
<laughs> รับ damage ไปให้หน่อยอุ้ย
ลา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 
เดี๋ยวนะขออยู่บ้านก่อนไม่ไหว ไม่ไหวมันแรงเกินอ่ะ
ไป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 
ระวังระวัง
An ally has been defeated.
อุ้ย
An ally has been defeated.
โอ้สามตัว
อุ้ยชิต
ไม่ได้สามารถกระโดด
เฮ้ยต้อง ulti แล้วต้อง ulti หลบแล้ว
ไม่ใช่กระโดดแล้วแต่เขา
ต้อง ulti หนีแล้วต้อง ulti หนีทางเดียวแล้ว
มาแล้ว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวต้องคิดว่าเราน่าจะต้องเดินสามแล้วแหละ
นี่เขากำลัง คนหนึ่งเขาไป
แต่เกียรติเคลียร์คีปไม่เก่งอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
พอทุบมันได้ไม่โอ้ไม่ได้
กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ได้ไม่ได้แข็งอยู่ปลายแข็งอยู่
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาด
แล้วสูอยู่นี่
กลาง
เฮ้อไม่โดน
ใครอยู่จ้าใครอยู่จ้า
โอ้มันแรงเกินอ่ะ ใช่ แล้วดาวเอาบอลหน่อยขอบอลหน่อย
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
skill 2พร้อมยังสวย
ความรีบร้อน
Your tower has been destroyed.
อุ้ย หลบได้
An ally
เฮ้ยสวยครับ
defeated. An enemy has
ชุบชอบชุบชอบชุบชอบได้หมด
โอ้ยสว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 ยนาคอสเราเก็บหมดทุกคนแต่ว่าตายอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาจริงเหรอ
ขอ
กระโดดเลยกระโดดกระโดด
มากระโดดให้พี่เลยกระโดดใส่พี่เลยกระโดดใส่พี่เลย สวยอย่างนี้แหละโอ้ยโอ้ย ถ้าพี่อยู่ในบ่อเลือดพี่ก็จะเพิ่มใช่แล้วก็พี่ก็จะตายแล้ว
อุ้ย เดี๋ยว
มากำลังมา
อุ้ย
อุ้ย
กำลังมา
ไม่ทัน แต่ได้ป้อมแตกอยู่ เฮ้ยเกมนี้มันตึงอยู่นะ มันตึงอยู่ ตรงที่ว่าฝั่งเขาก็ damage ฝั่งเราก็ damage
ตึงตรงนี้เราเลือกผิดตัวไปเลย
ใช่นั่นแหละ
โอ้กลางเลยนะเนี่ย เอาไงล่างมากลาง
มามามา
นับดาว ulti ของนับดาวจะสามารถเรียน
คือพลังที่แท้จริง
ulti ให้เพื่อนได้นะ นับดาวจะเรียน ulti ให้ใครก็ได้
อันติแปลว่าอะไร
ให้พี่ขุนเขา
เรียน ulti ให้พี่เลย กด ulti ใส่พี่กด ulti ใส่พี่เออเนี่ยแล้วพี่ก็จะมี
นั่นแหละ
ulti ไปเล่นต่อ
เฮ้ย
ความภักดีจากนินจา
โอ้โหสามอ่ะ
ป๊าป๊าเอาบอกไหม
มีราคามหาศาล
เอา
เอาบ่ เฮ้ยมันแรงมากเลยอะเดี๋ยวค่อยๆเล่นก่อน
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ถอยก่อน
ฟาร์มก่อน
คือแค่เดินเข้าไปใกล้กระสุนเฉี่ยวหน้ากูแทบลากเลือดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอาชีพมาเดินสี่เลยปล่อยให้นาคต ไปคนเดียวเพราะมัน สามารถเอาตัวรอดได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงข้างล่างก่อนนะ
อุ้ยได้อยู่ช่วยนาคอสได้แล้ว
คลิปข้างล่างก่อน
ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ฟาร์มก่อนได้
หลบได้ หลบได้เดี๋ยวนับดาวโดน <laughs> หลบให้นับดาวโดนนับดาวขอบอหน่อย
พิกซี่พิกซี่
บอ สุด เออไม่ต้องก็ได้ผมขอมี ulti อยู่
ไม่ใช่ความขี้ขลาด
หลบก็ ลบวอด ลบวอด โอ้ย
อื้อหือ บัสแอบ
อุ้ย
มาเดี๋ยวอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้พุ่มถอยมา
โอ้ยโดนลุมแล้วไม่ไหวแล้ว
ทำไมเกมนี้มาหนาจังวะเนี่ย
สีแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวทำบอกให้
ไม่มีของเลย
สู้ไม่ได้เหรอ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
อุ้ยป้อมเราจะตายแล้ว
เฮ้ยมันจะเข้า
ป้อมกลาง
เออเอ้ยลืมไป
สวนได้ ได้แค่ตัวเดียวอ่ะเอาให้คุ้มอ่ะตอนเนี้ย
อุ้ย
กันได้เท่าที่กันอ่ะแล้วก็ปา skill 2
โอ้
<laughs> เพราะว่าหยิบตัวผิดชีวิตเปลี่ยนเนี่ย
เราเลือกตัวผิดใช่ไหม ตัวผิดชีวิตเปลี่ยน
อุ้ยแพ้หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนมันจะจบอ่ะ เออ
สู้สู้สู้ให้ถึงที่สุด
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้านะ
ถูกโจมตี
หายแล้วมันเฉียด skill เฉียดทีแม่งแทบลากไส้แล้วเนี่ย
กำลังถูกโจมตี
โอ้
แรงแรง
นี่ครั้งแรกครับเนี่ย
เลือกตัวผิดชีวิตเปลี่ยน
ขออีกตาขออีกตาคราวนี้เดี๋ยวพี่เลือกให้
ยูสวยๆจะได้ไหม
<laughs> เพราะว่าน้ำดาวเลือกผิดไงเลือกผิดตัวมันหน้าตาคล้ายกันใช่ไหม แต่ตัวนั้นมันมีหางไง
อ่ะ
โอเคครับผมมาต่อกันดีกว่าตาที่สองคราวนี้เราจะไม่พลาดแล้วผมจะเอาจริงแล้ว
เนี่ยเขาจะเลือกให้หนูใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจะเล่นตัวไหนตัวฮิวเหรอ
แล้วแต่หนูคิดว่าตัวฮิวน่าจะดีสุด
ยูเหลือไอ้ยาจ้ะ
อ่า
นะ
เออยูดีกว่า
ต่อสู้ยังไม่ได้
เยี่ยมมาก เลือกก่อนเลย
อันนี้ก็คือตัว
อ๋อฝั่ง
อันนั้นเขา
support
นู้นมาละ
เลือกมาแล้วปุ๊บปั๊บ
เอาตัวนี้ไหม
ได้
เอาตัวนี้แหละ
ผมเป็นไรนี่ โอ้คุณแครี่เนี่ยผมจัดการเอง
ผม carry ครับ
แครี่เหรอ
นี่
ไอแกนไร
ไม่ไหวละแบบนี้มันต้องเจอ combo มาหาพักการ
แกนไรปลาหรือว่า
เดี๋ยวเล่นป่าเดี๋ยวเล่นป่า
เล่นปลาเหรอ
รับรองเลยว่า combo เนี่ยแตกไม่กี่ชุดนะครับผมสัก2ชุดก็แตกแล้วชุด1ก็
เขาเล่นแอสซิส
skill 2ตามด้วย skill 1 ulti แล้วก็ไล่ยิงไล่ยิงแตกแล้ว1ชุดเอาเป็นว่าแวนกับเฮเลนอย่างที่ทุกคนรู้มันโกงครับผมเฮ้ยเอาจริงๆแล้วฝั่งเราก็แอบโกงเหมือนกันนั้นเนี่ย
เราต้องชนะ
ต้องชนะเท่านั้นตานี้ต้องชนะเท่านั้น
ดูฝั่งตรงข้ามก่อนครับ
โอ้โหย
โอ้ยเหมือนกันเลยมาเจอกันซะแล้ว
เฮ้ยเฟนิกด้วยอ่ะ เฟนิกอ่ะ
โอ้มีแกร็ก นาคอส
สวยละมันเป็นเฟนิกอ่ะ นาคอสด้วย ทำไงดีวะ
ก็ใจเย็นๆใจเย็น
นาคอสนี่ใช่ตัวเดียวกันกับเกมที่เราหรือเปล่าเนี่ย ทำไม skin มันเหมือนกัน
skin เหมือนกัน
โลก็เหมือนกันและชื่อเหมือนกันไหมเนี่ย
ช่วง
เดี๋ยวผมจะไปช่วยครับเดี๋ยวเดินสามนะครับ
ป่ะลุยกันเลย Well Helsing
อยู่กับพี่ของเขา
ใช่อยู่กับพี่นับดาวอยู่กับพี่ข้างบนพี่ข้างบนข้างบน
อ่าฮะ
โอ้เดินช้า
นับดาวอยู่กับพี่ชีวิตเจริญแน่นอน
กดซื้อของด้วยนะกดซื้อของด้วยนะ
บอกเลยว่าดันป้อม
บอกแล้วดาวกดซื้อของด้วย
ก็ซื้อของโรมเลยนะเกมนี้เป็นของโรมล้างนะเนี่ยนับดาว รู้จักล้างไหมเนี่ยไม่ต้องทักนะว่าทำไมไม่ entertain คนดูเพราะว่าจะตั้งใจเล่นเกมนี้
มันตึงมากเลยใช่ไหม
ใช่ อยู่ห่างๆอยู่ห่างๆพี่ไม่ต้องมาพี่จะระเบิดเอง เออ
แก๊กอยู่ไหนแก๊กอยู่ไหน
นั่นแหละ เวลามีคนโดนแปะ skill หนึ่งของเฟนิกซ์อะให้เดินออกๆห่างๆกันนะ ไม่ต้องเดินใกล้กันมาก เดี๋ยวมันระเบิดใส่กันจะเป็นเรื่องเอาพ่อระวังด้วยนะ โอ้โหแย่ง creep lane ขอไปหมดเลย หมายถึงพ่อเนี่ยแย่ง creep lane ขอไปหมดเลยเนี่ย
เฉย
น้ำดาวเดินห่างๆพยายามเดินถอยถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะไอ้นี่มันน่าจะดึงแม่นอยู่นะ
ไหวกันไหมไหวกันไหม
พี่ดูจากการเดินของมันอ่ะ พี่ก็พอรู้แล้วว่ามันน่าจะดึงแม่นอ่ะเพราะพี่ก็เคยเป็นเมนเก่าแก๊กเหมือนกัน
ดีกว่าเลือด
นานไง มันจะหาจังหวะ มันก็จะเดินวนอย่างเงี้ย เมนแก๊กอ่ะ อะไร เฮ้ยบิโลเอาเลยเหรอ
โอ้โหตายก่อนเลย
พี่เข้าไฟแล้วน้ำดาว
ตามมาเลยตามมาเลย
เฮ้ย
ตามมาเลยหิว
An ally has been defeated.
โอ้โหโดนนาคอส
ไม่ทันแล้วถอยแล้วถอยน้ำดาวถอย
โดนนาคอสเว้ย
เดินแบบซิกแซกหน่อยนะเดินแบบซิกแซกหน่อยนะ นั่นแหละ
สู้อย่างชาญฉลาด
เฮ้ย
ว้ายว้าย
มันจะดึง
อุ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่โดน มึงเข้าเลยเหรอเฮ้ย
โอ้ลิโป้ขึ้นไปบนแล้ว
อุ้ย มึงรีบเข้าเกินอ่ะน้อง น้องรีบไปไหนเนี่ย เพื่อนยังไม่พร้อมเลยนี่แม่งกระโดดอันตีเข้าไปแล้วอ่ะโคตรเวอร์เลย
ทายสิว่าใครกำลังมา
ว้าย
แล้วดาวอยู่ห่างๆพี่
งั้นเราเจาะเลนกลางเลยไม่มีใครมาเนี่ย เรียกศัตรูครับเรียกศัตรู
ใครมาวิโลมา
มาดิไปเลย
น้ำดาวลองเข้าไปให้มันโดนดึงดีไหมแล้วเดี๋ยวพี่จะเข้าไปช่วย
พอหรอกนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา
แต่ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ
ดึงไปแล้วนะครับเสียดึงเป็นหนึ่งแล้ว
เฮ้ยมัน ดึง
ศึกแย่งนก
โอ้มันมาแล้วมาเยอะแล้ว
เรื่องนกเนี่ยเสียไม่ได้
เฮ้ย โดนดึงโดนดึง
โอ้ย
เอาเลยไอ้เกียรติ
โอ้โหไม่ผิดทาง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 
โอ้ไม่เอาไม่ได้เหรอ ฮะ อะไรนะเมื่อกี้อะไรอ่ะ
ผิดทาง
ฮะเมื่อกี้นึกว่าจะเอาได้ไม่ทันดู
ผิดทางเฉย
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอ่ะแทนที่จะได้แก๊กแล้วอ่ะ
โอ้ยสักทีเราก็ฟิกเกอร์ผิดทางเหมือนกัน
โอ้โหชีวิตเจริญแล้วครับ07แล้วเนี่ย
ใจเย็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตามมา
An enemy has been defeated.
อุ้ยจะตาย
สวย
ชิบหายแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมา
แม่งเอ้ยนาคอสเดินมาด้วย
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
ตีป้อมนะครับ
ใช่ไหมไอ้นี่ดึงแม่นจัดเลยอะ
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
ฟิก
คุณเขาตายเหรอ
ตายแล้วครับตัวมันดึง
น้ำดาวเดินมาป้าก่อนรอพี่ขุนเขาเกิด
Your tower has been ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พี่ขุนเขามาแล้วไปเลยกับพี่ขุนเขาเลย
เดินนำหน้าพี่หน่อยน้ำดาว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 พี่อยู่ที่เลนเนี่ยอยู่ที่หน้าป้อมนั่นตรงนี้ตรงนี้
อยู่ไหน
ลิโป้
เฮ้อ อะไรน้องพี่หลบได้แล้วถอยมานะถอยมานะแล้วเลนกลางคาบไม่มีใครดูเลยครับ
กำลังมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูตรงกลาง
โอ้ไม่ตาย
ขึ้นมาเอ้ยน้ำดาวตามพี่มาตามพี่มาพี่คือตัวสีแดงน้ำดาว โอ้โห
มากลางเราก่อนก็ได้นะหาเงินก่อน
ของเราถูกโจมตี
อุ้ยตอบไม่ทัน
หลุดเดียว
ต้องรีบต้องรีบ
แล้วป้อมมาป้อมยังไม่ได้ตีสักเลย
ไม่เป็นไรเราหาเงินก่อนเราต้องรวย
ลองมาดึง สวย
เฮ้ยอะไรกันนี่
เล่นอะไรของคุณครับ สูสีแล้วนะครับพ่อ
นั่นสิ ของไม่มีเลย เก็บตังค์ก่อน
เรียบร้อยแตก
มาละสองกำลังมา
เดี๋ยวพ่อถอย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 เคลียร์ creep อย่างเดียวก่อนนะ
ใจเย็นเคลียร์ creep เดี๋ยวรอให้มัน
ทุกครั้งที่พ่อเคลียร์ creep พ่อชอบตายตลอดเลย
เพราะว่าเดี๋ยวรอเงินก่อนเราขอเงินมาตา
โอ้ยตก
จงนำหน้าศัตรู 1 ก้าว
เงินตาม 5,000
โอ้ยฉัน
ต้องรอเงินก่อนนะอย่าเพิ่ง
มี iron หนูมี iron body ด้วย
อือฮึ
เอาเดี๋ยว
อ้อมหลังอ้อมหลัง อ้อมหลัง
ว้าย
เข้ายัง
ยังครับเคลียร์ creep ก่อน ชิบหายแล้วรถถังแม่งตีป้อมโคตรแรงเลยต้อง ulti ใส่รถถังแล้ว อาเกียรติเอาเลยครับเอาแก๊กเลยมันไม่มี ulti
An enemy has been defeated.
สวย เออรอบนี้ต้องได้แล้ว
An enemy has been defeated.
กิน งง งงหลุมตัวเองสกิน
ดันป้อมนะดันป้อมกับพี่ เฮ้ยลองเฟนิกซ์แต่เราสองคนน่าจะได้อยู่แล้วดาวแค่ต้องกด ulti ให้พี่ เออกด ulti ใส่พี่ ใช่แล้วพี่ก็จะตีป้อมนะดาวช่วยพี่ด้วย
ว้า
อุ้ยแม่งระเบิดสอง
จะได้แล้วเชียวสวยอยู่สวยอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้เลนกลางได้อยู่เมื่อกี้โคตรโง่เลยเข้าไปแบบผิดพลาดจัดเลย
โอ้ยฟินิกฟินิกฟินิก
ฟินิกมันฟรีจัดเลยอะตอนเนี้ย เราเดินนำพี่หน่อย เดินนำพี่หน่อยเดินนำพี่หน่อย
ส่งออกไปแล้ว
จงสู้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อย่างชาญฉลาด
อย่าอยู่ใกล้กันเยอะนะนับดาวเรายังไม่ได้ dark ไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย นับดาวเคลียร์ creep เลยนับดาวเคลียร์ creep เลย
3-1เลือดเหลือน้อย
พ่อเอานี่ไหมเอาคิกซี่ไหมโอ้ยเชื่อแก๊กมันอยู่ด้วย
เราไม่ต้องสนใจแก๊กแล้วเดี๋ยวว่าเปลี่ยนแผนไปเอาตัวอื่นดีกว่า
เออ
เราไม่ต้องสนใจแก๊กแก๊กเดินทางไหนเราเดินหนีดีกว่า
ใช่ เอาเฟนิกซ์ไหมครับเขาว่าเฟนิกซ์น่าสนใจนะ
เอาฟินิก
แก๊กอยู่นี่แก๊กอยู่กับเฟนิกซ์แก๊กกลับมาแล้ว เดินหนีแก๊ก
หนีแก๊กหนีแก๊ก
นับดาว เคลียร์ creep
เราจะไม่เล่นกับแก๊ก เดี๋ยวแกจะลงข้างล่างนะ
โอเค แต่เหมือนริปโป้อยากจะเล่นอ่ะ <laughs> ริปโป้มันใส่กับทุกตัวเลย
รอให้ลิโป้เปิดถ้าอยากเล่นรอให้มันเปิด แล้วเราค่อยตาม
ริปโป้เอ้ย โง่ทำเกือบตาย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 
ป้อมในของเราด้วยถูกโจมตี
และไงเนี่ยใครกันบ้านเนี่ย
ข้างหลังไม่ได้กันเลย
อุ้ยเราจะแพ้อีกแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
เราจะแพ้อีกแล้วอ่ะ
อยู่คนเดียวอีกแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาใหม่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 
ขอเวลา ขอเวลานิดนึง ขอเงินหน่อย
ของกำลังมาของกำลังมาเดี๋ยวเคลียร์เลนให้
ได้เลย
buff ฟ้าไปแล้วเรียบร้อยโอ้ยแม่งอยู่กัน buff ฟ้าเต็มเลย
มารวม
ลิโป้ไหนดูเลนไหนเลย
รอมันหลุดเดี่ยวสักตัวแล้วเดี๋ยวเล่นเลยดีกว่าเพราะมันอยู่ด้วยกันมันเก่งมากเลย รอมันหลุดเดี่ยวแบบหลุดมาสักตัวหนึ่งถ้ามันหลุดเดี่ยวปุ๊บเอาเลย ลิโป้เอ้ยไม่ใช่ลิโป้ดิบิโล เดี๋ยวนะมันแม่งยืนกันเป็นกลุ่มเลยกูจะให้มันหลุดเดี่ยวได้ไงเนี่ยต้องหาจังหวะ
หลอกล่อ
จริงๆเขาอยากออกดาบคีนะแต่ว่ากลัวเล่นแบบ safe safe ไปก่อน หรือออกเลยดีวะดาบแดงเลยดีกว่า
3-1 ทีเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ดาบแดงละธนูเลยดีกว่า จอแรง ขอว่าฟ้าได้ไหมไม่มีว่าฟ้าโอ้เสียใจ
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ไม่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 
เรียบร้อยแตก เฮ้ยไม่แตก ไหนเฟนิกซ์ช่วยเขาด้วยเขาโดนเขาโดนเขาโดนตามล่า
กำลังไปกำลังไป
ได้ฟินิกได้
ได้เฟนิกซ์ได้เฟนิกซ์สวยสวยสวย กูหมั่นไส้มันมานานแล้วขอเฟนิกซ์หน่อยพ่อลึกเกิน
อีไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่ไม่ทันพอเดินไปแบบไม่สนเลยอ่ะเขาว่าเขาดันป้อมดีไหมเนี่ยแต่ว่า carry คนเดียวดันป้อมมันก็เสี่ยงที่จะโดนฆ่าอีกอ่ะ
อือฮะใช่เพราะนาคอสเร็วมาก รอก่อนรอก่อน รอเงิน
เจอกันจ้า
รอเลเวลตัน15ก่อน เพราะว่าเราจะมี ลิปโป้โอ้โห ใหญ่จัง
ไม่มีใครเคลียร์บนเลยเหรอ เดี๋ยวขอเคลียร์คลิปบนให้
อยู่บนหมดละ
อือฮะ ของสักกลิน
ดู dark ดูมังกรบ้างก็ได้นะครับผมขออยากได้ object บ้างก็ดี
เอาไม่ได้เลยเพราะว่า เนี่ยดูสิ
เราไปเอามังกรก็ได้นะ
โอ้โห
เออ ไปก่อนแล
เอ้ย้
ว
สี่ตัว
โอ้ยพ่อไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นถอยแล้ว flicker ออกแล้ว
โดนดึงแล้ว
ชิบหายแล้วไปกันหมดอีกแล้ว กูเพิ่งออกมาจากบ้านไปหมดแล้ว ไม่รอเลยเลย ยืนรอรับชะตากรรมดีไหมเนี่ย
โดนดึง
สวัสดีครับ
ไม่เขียนว่า อยู่บ้านรอ ตึงดีกว่าเนี่ยแต่จะถึงเวลานั้นไหมเนี่ย
สวัสดีครับ เข้ามาครับ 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 เข้ามา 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 เข้ามาในบ้าน เข้ามาในป้อมนี้
เริ่มการยอมแพ้
นั่นแหละเยี่ยมดึงผมไม่โดน วาย ดึงไม่โดน โอ้ ขอโทษครับ โอ้
เขามาเป็นสแต็กกลุ่มๆเลยอะ
ว้า
ใช่ เข้ามาเป็นทีม
เขามาเป็นทีมที่แบบอันนี้เกินไปอ่ะ ประมาณนี้ละกันคลิปนี้ โอเคครับผม เดือดจัดแล้วก็เหนื่อยมากเลย โดยรวมแล้วเนี่ยก็แพ้รวดหมดเลยครับผมวันนี้ เจ๊งยับยับยับกว่านี้คงไม่มีอีกแล้ว
เราขาดตัว
แบบ
หนึ่งตัวไงขาดเมจของเราเมจเรา
ขนาดเรามีแวนกับเฮเลนนะ
ไม่อยู่
ก็ไม่ใช่ว่าการันตีจะชนะนะ ก็รั่วได้เหมือนกันทุกคน บางคนก็อย่างคนนี้ที่แบบ เดินเลยเข้าไปลึกเกิน หรือลิปโป้ที่แบบอยู่ดีๆกลาง ulti แล้วพุ่งเข้าไปใช่ มันก็เป็น moment แบบอะไรประมาณนี้แหละครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกัน ใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า และไปก่อนละ บ๊ายบายเจอกัน